เขมรไม่สน4สน8ล่าสุดทำถนนรุกล้ำอาณาจักรลาวกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง กองทัพไทยยืนยันพร้อมแล้ว 100% รอแค่ความชอบธรรมในการใช้กำลัง ขณะเดียวกันบิ๊กเล็กเร่งนัดเขมรถก JBC เพื่ออะไรก็ไม่รู้ นายกอนุทินลั่น ห้ามรุกล้ำห้ามย่ำยี ห้ามทำลายเกียรติภูมิ และห้ามคนไทยโดนทำร้ายก็ขอทักทายสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วดิไม่เที่ยวก็เข้าวัดสำหรับเช้านี้ก็มีประมาณ 3-4 ข่าวมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ข่าวแรกก็คือเขมรไม่สน4สน8ทำถนนรุกล้ำอาณาจักรลาวกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง ลาวเตรียมเปิดศึกถ้าหากเขมรไม่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ ในขณะเดียวกันกองทัพไทยลั่น พร้อมแล้ว 100% รอแค่ความชอบธรรมในการใช้กำลัง บิ๊กเล็กรีบออกมาเลยทุกคน เดี๋ยวผมไปเจรจาก่อนไปถก JBC ก่อน แล้วก็ยังมีการนัดเขมรถกพร้อมกันทั้ง JBC และ GBC หลังปีใหม่ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ มีแต่ยืดเยื้อทำให้เสียเวลาทำแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะก็คือ การที่เรายืดเยื้อมันก็เหมือนว่าปล่อยให้เขมรได้เตรียมความพร้อมในการซื้อยุทโธปกรณ์ก็ดีแล้วยิ่งพอช่วงไหนที่เราเงียบๆนะเขมรก็ขยับเข้ามารุกล้ำค่อยๆแบบ กระเถิบเข้ามาเดินเข้ามาอะไรเงี้ย มีบ่อย พอเราเงียบๆไม่ค่อยสนใจอะไรเงี้ยเขมรก็รุกล้ำเข้ามาแล้วก็มาปักหลักมาปักหมุดทำคูเลตทำบังเกอร์ทำ ที่ยึดครองที่อ่ะ แล้วพอจะไปไล่ออกก็ไม่ไปนะทีเนี้ยต้องใช้กำลังต้องเปิดศึกกันต้องโอ้เป็นการใหญ่เลยเนี่ย บิ๊กเล็กนี่โอ้อะไรของแกก็ไม่รู้ผมไม่รู้จะด่าคำไหนแล้วนะ บิ๊กเล็กน่าจะปลูก ต้นยูคาไว้เยอะใช่ไหมก็เลยอยากจะขายกระดาษ A4 เยอะๆนะเอากระดาษไป ใช้ เจรจาไปประท้วงโอ้อะไรของแกก็ไม่รู้มีแต่สร้างความลำบากใจให้คนไทย นะถึงเวลานี้แล้วในขณะนี้แล้วจะคุยเพื่ออะไรคุยหาพระแสงอะไร นะเปิดให้มันจบๆไปจะผิดจะถูกค่อยว่ากัน ให้มันยกธงขาวแล้วค่อยลากมือไปคุยกันทีหลังหลังจากที่จบแล้ว ไม่ต้องเจรจาอะไรแล้วและโดยเฉพาะด่านนะ ไม่ต้องเปิดแล้วสำหรับฝั่งเขมรฝั่งกัมพูชาไม่ต้องเปิดอีกต่อไปใครเปิดด่านนะเดี๋ยวรู้เรื่องนะเดี๋ยวมีรถทัวร์จำนวนมากไปหน้าด่านแน่นอน นะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับทุกคนนายกอนุทินลั่น พร้อม นะครับพร้อมรับมือเขมรห้ามไม่ให้เขมร รุกล้ำไม่ให้ย่ำยีไม่ให้ทำลายเกียรติภูมิไทยแล้วก็ห้ามไม่ให้ประชาชนคนไทยโดนทำร้ายหรือทหารไทยโดนทำร้ายอีกหากมีขาที่8นายกอนุทินบอกหากมีขาที่8จะไม่ยอมอีกแล้วนะ พร้อมถล่มเลยนะอันนั้นคือความชอบธรรมแล้ว ขอให้จริงนะครับผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แล้วไอ้คำพูดแบบเนี้ยมีตั้งแต่ขาที่6ขาที่7ขานะ ในขาที่8ยังไม่มาถ้ามีขาที่8บอก พร้อมถล่มแล้ว นะผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ขอให้เห็นเป็นบุญตาสักทีเถอะก่อนปีใหม่นะเอาให้มันจบๆไปจะ5 วัน 10 วันอะไรก็แล้วแต่ เห็นมาเยอะแล้วส่วนมากก็จะมีแต่พอโดนปุ๊บ ทำหนังสือยื่นประท้วงทำหนังสือยื่นประท้วงรออะไร เปิดเลยถล่มเลยไปกลัวอะไรมันอะกลัวเสียผลประโยชน์เหรอ ยังไง นะปีใหม่ทหารจะได้กลับบ้านกัน ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วย เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรใหม่ๆ ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันครับ